เอาล่ะ วันนี้เราก็จะมา Review Instagram Reel ที่เพื่อนส่งให้มานะฮะ เราก็รู้กันดีนะครับว่า Instagram Reel เป็นยังไง ถ้าเกิดคุณดู Instagram Reel คุณก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าที่เพื่อนส่งให้เรามาเนี่ย มาดูเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ เริ่มก่อนเลยที่อันแรกนะครับผม
Did you know, if you send this video to your friend, you will have successfully wasted 7 seconds of their life?
เยี่ยมครับ ผมเสียเวลาไป 7 วิกับการดูคลิปเมื่อกี้ไปเลยนะฮะ ไปกันต่อครับผม กูเบื่อมันมาก กูเบื่อมันมาก กูเบื่อไอ้เหี้ยนี่มากเลย โอ้ย ว้าว my friend โอ้เฮีย กูเบื่อไอ้เหี้ยฉกไอ้เหี้ยเกียร์ฉอกอยู่เลยไอ้สัตว์โอ้กู <laughs> ทุกครั้งที่แบบว่ากูเปิดคลิปที่อะไรขึ้นมาจากเพื่อนกูเนี่ยมันต้องมีไอ้เหี้ยเอช็อกสะบั้นตูดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยแบบโอ้ ก็ตามตรงกูก็มีส่งกลับนะ คือกูก็มีส่งกลับนะเว้ย กูก็มีส่งกลับบ้าง แน่นอนอยู่แล้วในเมื่อเพื่อนสนิทเราส่งมาเนี่ยเราก็ต้องส่งคลิปกลับอยู่แล้วเว้ย
Please, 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 please.
ก็เนี่ยมันต้องมีพี่วามอสอย่างฮอครัสอยู่ในนั้นด้วย ไอ้เหี้ยมีทั้งสองอย่างเลยมีทั้ง job application และก็ไอ้เหี้ยเอทรอกเต้นดี Again ทำไม <laughs> ทำไม คลิปนี้มันต้องมีสาระแน่ๆ คือเห็นคลิปแนวนี้หลายรอบแล้วนะว่า ไอ้หน้าเนี่ยมันต้องเป็นสัดส่วนตามที่มันไม่วาดเหรอถึงมันจะดูแบบหน้ามันจะได้ดู perfect อะ
Nhưng mà tại vì là cái tiếng sân nó nhỏ quá. Khán giả ui.
โอ้ย ไม่เห็นคลิปมึงเห็นคลิปนี้ไหมเนี่ยมึงเห็นคลิปเฮียนี้ปะไอ้เหี้ยทุกครั้งที่กูดูคลิปแม่เนี่ยคลิปเฮียนี้แม่งมาตลอดเลย แล้วก็พี่ดีพี่บูไม่เคยพลาด
Tell if your ears are healthy or not by listening to this sound. So listen closely.
Fuck yes Instagram Reel ไม่เคยพลาดเรื่องนี้
Say mama. Mama.
ไม่รู้สึกดีขนาดนั้นหรอกใช่ปะ คุย อันนี้เราก็มีส่งบ้าง เซนเซอร์ดาเชเซนเซอร์ดาเช เฮ้ย Instagram Reel Instagram Reel baby Instagram Reel
I might swerve in that corner, whoa, whoa.
If you could choose to be born in your own body but with the mind of Stephen Hawking, or be born in the body of Stephen Hawking but with your own mind,
My own body, Stephen Hawking, for sure.
what would you choose? If you could
สัตว์ Fuck
Fucking push out the fucking.
ไอ้สัตว์เอ้ยแต่ละอัน
Funk versus Funk. Round one.
คือ <laughs> Yes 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 <laughs> Oh no.
I've told you a million times not to wake me up like that!
กูไม่รู้กูจะทำคลิปเที่ยนี่ทำไมกูคิดอยู่ในใจ
You guys, on tonight's video, I'm going to fill out a job application.
Job application มีไหม
Think fast, Chuckle Nuts!